น้องคนจะกลัวเฮ้ยมนดีไหมนะคะมนเป็นศูนย์ใหญ่ของการเรียนหมอภาคกลางตอนบนเหนือตอนล่างถ้าเทียบกรุงเทพคือศูนย์กลางเนาะเหนือสุดคือมชมนอยู่ตรงกลางนะคะโรงพยาบาลที่มนใช้ฝึกตอนปี456คือพุทธชินราชซึ่งคนไข้เยอะมากแล้วก็มีเคสหลากหลายนะฮะอาจารย์ก็เก่งเยอะมากเป็นมหาลัยแพทย์ที่ใช้ได้เลยนะไม่เลวร้ายและพี่ยังคงยืนยันว่ามหาลัยแพทย์ประเทศไทยเนี่ยนะคะส่วนใหญ่มีมาตรฐาน แล้วก็ใกล้เคียงกันโอเคอาจจะไม่ได้แบบเข้าจุฬาที่แบบเทพเดินลอยไปลอยมาคือน้องเห็นจุฬาแบบมีเทพอาจารย์ลอยผ่านตึกวูบวาบวูบวาบมีเพื่อนเป็นก็ซิล่าพ่นไฟได้บำเพ็ญเพียรกันแบบระดับแบบ บัพพจารย์เงี้ยแล้วเราก็เป็นคนธรรมดา <laughs> นึกออกไหมอันนั้นคือจุฬาแต่ว่ามนก็จะมีความเป็นคนมากขึ้นเป็นคนมากขึ้นอ่ะแน่นอนอาจจะไม่เท่ากับในกรุงเทพเนาะแต่ว่าถ้าได้ก็ ไปเถอะ let's go.